สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนาม รามอินทราสี่สิบนะครับ วันนี้เป็นคู่เอกในรายการครับ คู่บิ๊กแมตช์ครับ ระหว่างเจ้าเตยซันเตยซัมติงครับจับคู่กับน้องปอนครับ น้องปอนมกรุงเทพนะครับ เป็นรุ่นน้องของเจ้าเตยครับ ส่วนฝั่งทางด้านโน้นนะครับเป็นเจ้าเต้จุฬาจับคู่กับวัดซันแบ็คครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแรกข้ามนะครับระหว่างน้องเต้จุฬา กับน้องปอนครับ เป็นเหลี่ยมแรกข้ามฟรีมีบล็อกนะครับ น้องปอนนี้เรียนอยู่มกรุงเทพทนนะเออมกรุงเทพครับ แต้มแรก ค่ายนวนครนำขึ้นนำก่อนครับ แต้มหนึ่งต่อศูนย์ครับ เจ้าเตยเสิร์ฟออกครับ คู่นี้แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ แต้มศูนย์ต่อหนึ่งครับ เจ้าเตยเอาเจ้าเตยแตกครับ ดึงราคาหรือเปล่าครับ เอ๊ลูกเสิร์ฟแค่นี้ไม่น่าจะทำอะไรเตยได้นะครับ เหมือนจะดึงราคาครับ แต้มหนึ่งเท่าครับ อ่าเป็นเหลี่ยมตกลงกันครับแลกข้ามฟรีนะครับแต่ว่าห้ามสวนหัวลูกแรกนะครับเพราะว่าอันตรายครับ เกิดอีกฝั่งหนึ่งกำลังโมงอยู่แล้วอีกฝั่งหนึ่งเอาหัวมาบล็อกนี่ อันตรายครับ เอาละครับ ฝั่งเจ้าเต้กับวัดซันแบ็กขึ้นมาสองแต้มติดครับ ขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งครับ วัดซันแบ็กเสิร์ฟมาน้องปอนเปิดสวยครับเตยยก เอา ลูกนี้น้องปอนฟาวครับ
ไม่ไม่ไม่ เข้าใจเข้าใจลูกลุ้น จับฟาวจับฟาวแต่ว่าพยายามอย่าดันเยอะเข้าใจไหมจับฟาวแต่พยายามอย่าดันเยอะ อ่าเข้าใจจับช่วยแต่พยายามอย่าดันเยอะเพราะว่าเป็นอันตรายต่อกีฬา
โอเคครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สาม ต่อหนึ่ง
แต้มสามต่อหนึ่งครับ วัด เอาติดบล็อกครับน้องเต้ครับทำได้หรือเปล่าโอ้โหเตะติดเน็ตครับเสียดายลูกแต้มครับ เจ้าเตยนี่ดีกรีไม่ธรรมดานะครับอดีตทีมชาตินะครับ ฝากสวัสดีเพจของพานเพชรด้วยนะครับแล้วก็ ของเพจของรามอินทราสี่สิบด้วยนะครับ เตจุฬาเปิดสวยครับวัดซันแบ็กยกห่างนิดนึงครับ เอา เตะเตะติดเน็ตครับ แต้มไล่มาเป็นสองต่อสามครับ ท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เนี่ยนะครับ
นักกีฬาพร้อมแต้มสองต่อสาม
เราเตยเสิร์ฟครับแต้ม เตะเปิดสวยครับ เตะเตะดีครับ คู่นี้ตอนแรกว่า เกือบไม่ได้เตะกันแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกลงมาครับ แต่พอกำลังจะกลับ ฝนดันหยุดครับก็เลยได้เตะกันครับ
แต้มสามต่อสอง
<laughs> แต้มสามต่อสองครับฝั่งเต้วัดนำอยู่ครับน้องปอดเปิดสวยครับเตยยกสวย บล็อกดีครับ เอาละครับน้องปอหนีบล็อกเจ้าเต้ไม่พ้นครับ ติดบล็อกสองลูกแล้วครับ ลูกนี้ต้องวัดกันที่เกมบล็อกครับนี่แหละครับความมันของ เกมที่ข้ามฟรีมีบล็อกมันจะมันกันตรงนี้แหละครับ โอ้โหเตยต้องยกหนีบล็อกให้ครับ ยกไว้กลางนี่หนีบล็อกยากครับเตยยก แทงหาหัวเลยครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อมแต้มสองต่อสี่
แต้มสองต่อสี่ครับเตยเสิร์ฟใส่ซ้ายเจ้าเต้ครับวัดยกซ้ายห่างนิดนึงครับโดนหยิบหรือเปล่าลูกลงครับ ลูกนี้เจ้าวัดซันแบ็กยกค่อนข้างห่างครับเจ้าเต้เอ้ยเจ้า บอลเลยไม่ขึ้นบล็อกครับ กาปล่อยให้เตยหยิบครับ
แต้มสี่ต่อสอง
แต้มสี่ต่อสองครับวัดเสิร์ฟ ยกหนีบล็อกอีกแล้วครับ น้องปอนเตะได้ดีครับ เจ้าเตยต้องยกหนีบล็อกให้ครับถ้าไม่ยกหนีบล็อกนี้ ถ้าจะผ่านยากครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อม
เพราะว่าติดบล็อกไปสองลูกแล้วครับ
ต่อสี่
แต้มสองต่อสี่ครับเตยเสิร์ฟหยอดเจ้าเต้เต้เปิดสวยครับวัดยก เต้แต่หยอดโดนเตยหยิบครับ โอ้โห น้องปอนเตะอัดเลยครับ ยังสูสีอยู่ครับ แต้มสามต่อสี่ครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมครับแต้มสามต่อสี่
ฝั่งพันเพชรเสิร์ฟครับ วัดรับสบายครับ เอา ลูกนี้เตะเตะติดเน็ตครับ สกอร์มาเท่ากันที่สี่เท่าครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับแต้มสี่ต่อสี่
เตยเสิร์ฟใส่ซ้ายเต้ครับเต้ยังเปิดไว้ได้ครับ ยกสวยครับลูกนี้ เอาเจ้าปอนบล็อกดีครับ
นักกีฬาพร้อม แต้มห้าต่อสี่
ฝั่งนวะขึ้นนำครับเป็นแต้มห้าต่อสี่ครับเจ้าเตยเสิร์ฟหยอดดีครับวัดยกสวยครับ เจ้าเตต้องเตะฉีกหนีครับ ถ้าเตะธรรมชาตินี่ไม่ฉีกหนีนี่ไม่น่าผ่านบล็อกของน้องปอนครับ พอน้องปอนขึ้นบังหน้านิดไว้หมดแล้วครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับแต้มสี่
ก็เต็มนี่แหละครับงามนี่แหละครับ ให้ผมลองหมุนของมึงบอก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมลองหมุนมาหน่อยนึงเลยครับ เดี๋ยวผมสีเอียงให้น้ำมาครับ ได้ไอโดร้องไหนเดียวนึง อ๋อก็ดีดีดีขึ้นว่านี่ครับดีขึ้นแล้วโอเคเนาะแสดงว่า ต้องต้องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไอโดด มันมันสีแหลกอยู่ประมาณสิบวินาทีครับเนี่ยดีโอเคแล้วเนาะ โอเคแล้วได้ครับ แต่ว่ากดกดกดลงอีกโอ๊ย กดลงอีก โอเคนะครับ เอา เมื่อกี้แอดมินไม่ได้ดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ ได้ยินแต่เสียงเฮครับ ตอนนี้แต้มเท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ พอดีมีพี่โดมา ชวนแอดมินคุยครับแต้มเป็นไงไม่ไม่มั่นใจครับแต้มหกต่อห้าแล้วครับ โอเคครับแต้มหกต่อห้าครับเจ้าเต้กับเจ้าวัดซันแบ็ก ขึ้นนำครับ วัดซันแบ็กเสิร์ฟครับ สูสีครับคู่นี้ครับผัดกันขึ้นนำผัดกันตามครับ อือเจ้าเต้เห็นว่ายกห่างครับเลยไม่บล็อกครับ จริงๆลูกนี้น่าบล็อกไว้ก่อนครับโดดขวางไว้ก่อน
นักกีฬาสองทีมพร้อม แต้มห้าต่อหก
แต้มห้าต่อหกครับ วัดยก โอ้โหเตะเตะเฉือนออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมครับ
ตอนนี้แต้มอยู่ที่หกเท่าครับยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ครับ แต้มขึ้นค่อนข้างไวนะครับ เตะกันไม่ถึงสิบนาทีนี้แต้มหกเท่านี้ถือว่าไวมากครับ อือหือเตะเตะยัดบล็อกครับเกือบติดบล็อกครับ ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ครับยังดูไม่ออกครับว่าใคร จะเข้าเส้นชัยครับ ใครเป็นต่อเป็นรองยังไม่รู้ครับตอนนี้ครับ น้องปอนเปิดสวยครับเตยยกสวย แตะหยอดติดบล็อกเจ้าเต้ครับ แตะหยอดแต่โดน กลางหน้าแข้งเลยครับกลางขาเลยครับ คือถ้าเจ้าเตยยกไว้กลางนี้ไม่ยกหนีบล็อกให้น้องปอนนี่ น่าจะยากครับ ต้องยกหนีบล็อกให้น้องปอนครับตอนนี้ครับแต้มเจ็ดต่อหกครับ ยก โดนหัวเจ้าเต้ออกไปครับ น้องปอนเตะหนีบล็อกยัดหัวเจ้าเต้เลยครับลูกนี้ครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมครับ แต้มหกต่อเจ็ด
แต้มหกต่อเจ็ดครับเจ้าเตยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายเต้เต้เปิด ยก อืมแต่ขึ้นเตะได้ดีครับ เหมือนมีจังหวะกักกันนิดหนึ่งครับว่าเจ้าเต้จะลากเล่นเองหรือจะปล่อยให้เจ้าวัดซันแบ็กยกครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับ แต้มเจ็ดต่อหก
แต้มเจ็ดต่อหกครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟครับเสิร์ฟหยอดเจ้าเตยครับเตยรับสบาย ยกต่ำนิดนึงครับอืม ลอดบล็อกเจ้าเต้ไปเลยครับ
นักกีฬาสองทีม
แต้มอยู่ที่หกต่อเจ็ดครับ ฝั่งเจ้าเตยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟข้ามหัวเจ้าเต้ไปเต้เปิดสวยครับวัดยกซ้ายครับ เตะดีครับ
แล้วก็เสีย
เสียครับโดนเข่าเจ้าเตยกระเด็นข้ามไปเลยนะครับ ถือว่าเสียนะครับเพราะว่าเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแรกข้ามครับ แลกข้ามระหว่างเจ้าเต้กับน้องปอนนะครับ
สองทีมพร้อมแต้มเจ็ดต่อหก
แต้มเจ็ดต่อหกครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟครับเสิร์ฟเข้ากลางครับเตยยังรับไว้ได้ ยกต่ำครับ เอายังอยู่ครับโดนหัวเจ้าเต้ยังอยู่ครับ เต้ป่าได้ดีครับ โดนช่วงประมาณช่วงคอของน้องเต้นะครับลูกนี้ครับ เด้งขึ้นไปหาเจ้าวัดพอดีครับ ฝั่งวัดซันแบ็กกาเต้จุฬาขึ้นนำเป็นแปดต่อหกครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับ
แปดต่อหกครับ
แปดต่อหก
วัดซันแบ็กเสิร์ฟครับ เตยยกหนีบล็อกให้ครับเอาติดคออีกแล้วครับ น้องเต้เก็บแต้มได้โอ้โหเตะฉีกหนีได้ดีครับลูกนี้ครับ คือ น้องปอนนี่เตะโดนคอโดนหัวเจ้าเต้ประมาณสามลูกเลยนะครับ โดนโดนช่วงคอครับคอด้านหลังเลยท้ายทอยเลยครับ พอโดนคอแล้วไม่ไปไหนเลยครับอยู่ช่วง กลางคอครับ เจ้าวัดซันแบ็กเดินเข้ามายกให้ได้พอดีเลยครับ วัดซันแบ็กเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้มเก้าต่อหกครับ เสิร์ฟเข้ากลางครับน้องปอนเปิดสวยเตยยก อืมโดนบล็อกโจเต้อีกแล้วครับแต่ว่าไม่อยู่ครับ ตอนนี้คนที่ เครียดน่าจะเป็นน้องปอนครับเพราะว่าเตะเตะโดนบล็อกหลายลูกแล้วครับ
กีฬาสองทีมพร้อมแต้มหกต่อเก้า
แต้มหกต่อเก้าครับเตยเสิร์ฟหยอดเจ้าเต้ครับเต้เปิดหลังเท้าวัดยกสวยครับ เตะเตะลงช่องกลางครับเตะได้ดีครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อม
แต้มเก้าต่อหกครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟครับ
เก้า ต่อหก
เสิร์ฟหยอดเจ้าเตยครับเตยงัดหลังเท้าสบายสบาย เอ้า เตะโดนบล็อกเจ้าเต้อีกแล้วครับ เจ้าเต้ขึ้นบล็อกนี่เหมือนมีแม่เหล็กครับ เตะโดนบล็อกเต็ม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 ทุกลูกครับ เจ้าปอนจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงครับ สถานการณ์ตอนนี้ตกเป็นรองอยู่สี่แต้มครับ
แต่คุณมีนักการในค่ำคืนนี้
เพิ่งเตะกันแค่ สิบสี่ สิบห้านาทีครับ
ฝนตกก็ไม่
แต่ตอนนี้แต้ม สิบต่อหกครับถือว่าเกม ดำเนินได้ค่อนข้างเร็วครับ จริงๆก่อนจะเตะคู่นี้จะเตะผมคิดว่าน่าจะนานครับ
ต่อหก
แต้มสิบต่อหกครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟหยอดน้องปอนน้องปอนเอ้า น้องปอนเป๋ไปเลยครับ จะวัดซันแบ็กเสิร์ฟใส่ซ้ายน้องปอนแตกครับ สภาพจิตใจค่อนข้างแย่ครับตอนนี้ครับ ฝั่งเต้จุฬากับวัดซันแบ็กขึ้นนำเป็นสิบเอ็ดต่อหกครับ เหลืออีกสองแต้มเกมครับ แล้วสิบเอ็ดต่อหกครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟหยอดเจ้าเตยครับเตยงัดหลังเท้าไม่ได้สวยครับยกโด่งมา เอ้าโดนบล็อกอีกแล้วครับยังอยู่ครับไม่ไปไหนครับ โดนบล็อกอีกหรือเปล่าโอ้โห <laughs> น้องปอนจะทำยังไงครับจะเตะหนีบล็อกยังไงครับตอนนี้ครับ เหมือน เหมือนแพ้ทางบล็อกของเจ้าเต้ครับ เตยเสิร์ฟข้ามหัวเจ้าเต้ไปเต้เปิดสวยครับยกค่อนข้างห่างครับ โอ้โหเตะหนีได้ดีครับเจ้าเตยยืนรอรับตรงกลางครับ ก็ไม่ถือว่าเจ้าเต้เปิดสวยนะครับเพราะว่าเจ้าเต้เปิดเข้าขาซ้ายของเจ้าวัดซันแบ็กนะครับ เจ้าวัดซันแบ็กถนัดขวานะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อหกครับเสิร์ฟใส่เจ้าปอนครับ เอาโดนบล็อกอีกแล้วครับ แต่ตะกร้อไม่ไปไหนครับยังอยู่ครับโดนบล็อกอีกหรือเปล่าโอ้โหต้องยกช็อตให้ครับเจ้าเตยต้องยกช็อตให้ครับ จะเตะหนีบล็อกยังไงครับเจ้าปอนครับเจ้าเตยต้องป้อนลูกหนีบล็อกให้ครับ ถ้ายังยกธรรมชาติโด่งๆไปงี้ ผ่านบล็อกยากครับ เหมือนเจ้าเต้ดักจังหวะได้ถูกครับ เอาวัดเปิดซ้ายยกสวยครับ เตะเตะของข้ามบล็อกได้ดีครับ ฝั่งเต้จุฬากับวัดซันแบ็กนำอยู่สิบเอ็ดต่อหกครับ เหลืออีกสองแต้มเกมครับ เส้นชัยอยู่ที่สิบสามแต้มครับ แต้มสิบเอ็ดต่อหกครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟเข้ากลางครับเตยรับเป๋นิดนึงครับยกหลังเท้า โดนคอเจ้าเต้อีกแล้วครับ โดนคอเจ้าเต้หลุดข้ามหัวเจ้าวัดไปเลยครับ เอ๊ะทำไมเตะใส่แต่คอเจ้าเต้ครับ แต้มหกต่อสิบเอ็ดครับเตยเสิร์ฟหยอดซ้ายเจ้าเต้เต้เปิดไว้ได้ครับวัดยกสวย เตะเตะท่วมบล็อกครับลูกนี้ครับ แล้วสิบเอ็ดต่อหกครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟใส่น้องปอนครับน้องปอนเปิดสวยครับเตยยกกลางอีกแล้วครับโอ้โห ลูกนี้น้องปอนเตะออกนะครับแต่ไปทัด โดนตัวเจ้าวัดซันแบ็ก คือวัดซันแบ็กหลบไม่ทันครับ จริงๆผมดูจากวิถีลูกเมื่อกี้คือลูกน่าจะออกนะครับ มาดูครับเจ้าเตยกับน้องปอนจะแก้เกมยังไงครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม แต้ม หกต่อสิบเอ็ด
แต้มหกต่อสิบเอ็ดครับเตยเสิร์ฟข้ามหัวเจ้าเต้ไปครับเต้เปิดสวยครับวัดซันแบ็กยกซ้าย เตะท่วมบล็อกอีกครับ คือลูกยกห่างอย่างนี้ต้องเตะคล้องครับต้องกะจังหวะให้ได้ครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับแต้ม
จังหวะขึ้นบล็อกต้องกะให้แม่นครับ แล้วสิบเอ็ดต่อหกครับวัตสันแบ็กเสิร์ฟใส่ปอน ยกกลางอีกแล้วครับอืโดนบล็อกเจ้าเต้ครับแต่ว่าไม่อยู่ครับ นี่แหละครับความมันของการเตะข้ามฟรีมีบล็อกครับ ฮะ
นักกีฬาสองทีมพร้อมแต้มหกต่อสิบเอ็ด
แต้มหกต่อสิบเอ็ดครับเตยเสิร์ฟหยอดเจ้าเต้ครับ วัตสันแบ็กยกสวย เต้เตะดีครับ ไอโตสูบยาปะ โตสูบ
นักกีฬาพร้อม สิบเอ็ดต่อหก
มีปะ เอาเตยรับได้ครับยกไว้กลางอยู่แล้วครับ เอาน้องปอนเตะยิงนกไปเลยครับลูกนี้ครับ ขอบคุณครับ เหลือแต้มเดียวเกมครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมแต้มเดียว
ยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีครับจะเกมแล้วครับ วัตสันแม็กเสิร์ฟหยอดเตยครับ ยกอย่างนี้ผ่านบล็อกหรือเปล่าโอ้โห โดนบล็อกออกครับลูกออกไปนิดเดียวครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมหก
เจ้าเตยก็ไม่รู้จะยกยังไงให้แล้วครับ เสิร์ฟใส่ซ้ายเอาเต้เต้เปิดสวยครับวัตสันแม็กยกขาซ้ายครับเต้เตะท่วมครับ
ก็เสียครับ
เจ้าเตย รับแต่ว่าลูกโดนตัวนะครับเสียครับ
นักกีฬาพร้อมแต้มเดียวเกมสิบสองต่อหก
แต้มสิบสองต่อหกครับ วัตสันแบ็กเสิร์ฟครับเสิร์ฟใส่กลางช่องกลางครับ เลยยกกลางอีกแล้วครับ โอ้โห ลูก ปิ่มเน็ตครับลูกนี้ครับน้องปอนเตะทัดออกไปเลยครับเตะทัดบล็อกออกไปเลยครับ โตเตยเสิร์ฟครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อมแต้มหก
แต้มหกต่อสิบสองครับเสิร์ฟใส่ช่องกลางเอ้า เสิร์ฟเอสลูกแรกของเจ้าเตยครับเสิร์ฟใส่ช่องกลางครับ เสิร์ฟใส่เจ้าวัดเจ้าวัดก็รับได้เสิร์ฟใส่เจ้าเต้เจ้าเต้ก็รับได้ครับเสิร์ฟใส่ช่องกลางเลยครับ คู่ต่อไปนี้เป็น น่าจะเป็นเจ้าทุยนะครับ ทุย ทุยเฟสเจ็ดนะครับ ราคาเจ้าเต้ไหลยาวแล้วครับราคาไปจนถึงแปดหนึ่งครับ แต้มสิบสองต่อเจ็ดครับวัดสันแบ็กเสิร์ฟหยอดน้องปอนมาครับ โดนบล็อกหรือเปล่าอืมเตะทันบล็อกออกไปอีกแล้วครับ โดนบล็อกทุกลูกครับ อยู่ที่จะอยู่หรือไม่อยู่แค่นั้นเองครับ คือต้องโดนบล็อกเจ้าเต้ทุกลูกครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมแต้มเจ็ดต่อสิบสอง
แต้มเจ็ดต่อสิบสองครับเจ้าเตยเสิร์ฟข้ามหัวเจ้าเต้ไปเต้เปิดสวยครับวัดยกสวยครับ เต้หนีบล็อกได้ดีครับ
นักกีฬาพร้อม
วัดซันแบ็กเสิร์ฟครับ
ต่อเจ็ด
แต้มสิบสองต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟหยอดน้องปอนครับน้องปอนเปิดสวยเตยยกกลางอีกแล้วครับ เต็มบล็อกครับ เกมครับถ้ายกไว้กลางนี่ผ่านบล็อกยากครับ จบเกมครับฝั่งเต้จุฬากับวัดซันแบ็กเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สิบสามต่อเจ็ดครับ